ครับวันนี้นะครับ Sound of Sisaket ของเราเป็นเทศกาลเกี่ยวกับดนตรีภาพยนตร์และก็ผู้คนจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดนตรีร่วมสมัย กับวัฒนธรรมดนตรีที่เป็นรากของชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเรานำเรื่องเหล่านี้มาทำให้มีความทันสมัยมากขึ้น และถ่ายทอดออกสู่สังคมภายนอก นอกเหนือจากนี้ครับเทศกาล Sound of Sisaket เป็นเทศกาลหนึ่งซึ่งเราจัดมาต่อเนื่อง สิบ ปีแล้วนะครับผสมผสานกับการประกวดวงโยธวาทิตโลก ซึ่งในแต่ละปีจังหวัดศรีสะเกษของเราจะเป็นหมุดหมายให้กับนักโยธวาทิต นักดนตรีจากทั่วโลก มาร่วมแข่งขันที่จังหวัดศรีสะเกษทำให้เป็นเวทีในการแสดงออกทางดนตรี และ บ่มเพาะคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อีสานได้อย่างแท้จริงครับ ในเรื่องของความมั่นใจนะครับ เรามั่นใจว่า ด้วยเทศกาลที่เราทำนะครับเป็น เทศกาลที่เรียกได้ว่ามีพลังนะครับ โดยเฉพาะความร่วมไม้ร่วมมือของคนในจังหวัดศรีสะเกษเรามั่นใจว่าของในศรีสะเกษเราดีพอที่จะสามารถนำมาโชว์และนำมาอวดให้กับทุกๆท่านได้ แต่ก็ต้องนำเรียนตามตรงครับว่าทุกจังหวัดที่มาในวันนี้นะครับ สิบสอง จังหวัดดีทุกจังหวัดครับ ในความคาดหวังของศรีสะเกษเองนั้น เราหวังแค่ว่าเราจะได้เป็นที่รู้จักหมุดหมายของคนในประเทศกับคนต่างประเทศมากขึ้นนะครับ การที่เราได้ผ่านรอบ สิบสอง ทีมเข้ามาได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ การที่รอบชิงชนะเลิศหนึ่งในสามทีมเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสให้กับพวกเราชาวศรีสะเกษแล้วครับ อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ วันนี้ยังมีเวลาอยากจะเชิญชวนเชิญชวนทุกท่านมาชมบูธ Sound of Sisaket ที่อวดเมืองพาวิลเลียนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เราจะมีบรรยากาศของการจัดเทศกาลในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสัญลักษณ์ของแต่ละชาติพันธุ์ในจังหวัดศรีสะเกษมีของที่ระลึกนะครับที่ทำจากคนศรีสะเกษเอง และผสมผสานความทันสมัยของเทคโนโลยีเข้าไปยกตัวอย่างอย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อที่สะท้อนถึงความเป็นศรีสะเกษและเสื้อทุกตัวสามารถสแกนและมีเพลงของคนศรีสะเกษให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ วันนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากในเทศกาลอวดเมืองพาวิเลียนนี้ครับ